สวัสดีครับทุกคนคลิปแกะกล่องคลิปแรกนะครับ เราจะมาแกะกล่องเจ้าตัว Topping NX7 นะครับ ซึ่งก็คือแอมป์พกพานะครับเนาะ ก็เปิดกล่องมานะครับ ก็จะเจอคู่มือกับ warranty card เนาะข้ามไปก่อนนะครับ อันนี้คือตัวแอมป์พกพานะครับ ก็สีแดงนะครับที่ผมได้รับมาต้องขอขอบคุณช่อง Holysai นะครับที่ส่งมาให้ผมได้ทดลองนะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้จะเป็นvolume control เนาะปรับเสียงนะครับ อันนี้เสียบกับหูฟังแล้วก็อันนี้เสียบกับ DAC นะครับ เอ๊ะ เออ ถูกแล้ว อันนี้เสียบกับหูฟัง อันนี้เสียบกับ DAC นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นพอร์ตชาร์จนะครับ ชวบพอร์ตชาร์จ Type C ไฟ power แล้วก็ gain นะครับ ให้ปรับได้ วัสดุเป็นโลหะนะครับ แข็งกระโดกเลย น้ำหนักก็ค่อนข้างหนักอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่อง accessory เนาะ ซึ่งเปิดมานะครับ เราจะเจอ โอ้ โอเคหมดละ อ่ะ เราเจอแผ่นนะครับ แผ่นรองนะครับ ซึ่งแผ่นอันนี้นะครับจะเป็นแผ่นที่เราจะเอามาวางนะครับ ไว้ทาบไว้กับเจ้าตัวแอมนะครับ แล้วก็วาง DAC วางแอมไว้นะครับ แล้วเราก็เอาแบนสองอันนี้รัดเจ้าตัว DAC ไว้นะครับเนาะ เพราะมันต้องใช้งานร่วมกับ DAC นะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จ C to A นะครับ สั้นๆเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสายที่เราใช้เสียบระหว่างเจ้าตัวแอมตัวนี้นะครับ กับตัว DAC ของเราเนาะ ซึ่งก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆจะใช้ DAC ตัวไหนเนาะ ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปลองนะครับว่าแอมของเจ้าตัวTopping NX7 เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนเนาะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวประสบการณ์การใช้งานนะครับ ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมรับฟังกันดูนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปแกะกล่องนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้คือ accessory ทั้งหมดรวมกับใบ manual 2ใบ เอ้ยใบ manual แล้วก็ใบ warranty 2ใบนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เท่าที่ต้องใช้เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองใช้งานนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆ รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบ หรือว่าใครรอติดตามรีวิวก็อย่าลืมกด sub ไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้เยอะๆด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย